ดีครับ วันนี้
ช่องอะไรเลย
ช่องพงพิมานฟาร์ม
กลับมาเยี่ยม
วันนี้กลับมาเยี่ยมชม
คอกอะไรครับ
คอก
สงวนฟาร์ม
สงวนฟาร์ม
มีทั้งพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์แล้วแม่พันธุ์แล้ว
และแม่พันธุ์ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะลูกเนาะ
ปัน
โอเค ไปดูกันเลยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้ช่องพงพิมานฟาร์มนะครับ มีโอกาสได้ เข้ามาเยี่ยมอีกคอกหนึงนะครับ ของจังหวัดอุบลเฮานะครับอยู่ โซนอำเภอวารินนะครับ อันนี้คือคอกของพี่สงวนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอิญพี่สงวนเนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวไปพอกับพี่สงวนเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม
พี่สงวนแนะนำชื่อให้พี่น้องเฮารู้จักนะครับ
ครับผมผมสงวนคำคูณครับ
ครับ
สังกัดอยู่ สงวนฟาร์มควายงามบ้านคำขวางครับ
ครับ
ที่ตั้งอยู่บ้านคำขวางตำบลคำขวางอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลนะครับ
โอเคฝากเบอร์โทรนำนะครับพี่
ฝากเบอร์โทรไว้ครับ 0813588574
โอเคครับ
ครับผม
ก่อนจะไปเบิ่งควายพ่อพันธุ์ในสังกัดเฮาเนาะพี่วันเริ่มเลี้ยงควายมาจากปีแล้วครับ
ผม3 ปีครับ
3 ปีเนาะ
ครับผม
ก็คือเลี้ยงควายอย่างเดียวหรือเฮ็ดอย่างอื่นนำครับ
เลี้ยงควายอย่างเดียวครับผม
อย่างเดียวเลยเนาะแสดงว่าก่อนหน้านี้พี่งวนเฮ็ดหยังมาก่อนครับ
ครับผม เดิมที่ผมเฮ็ดงานที่บริษัทครับ ตอนนี้ผมลาออกแล้วนะครับผมก็เลยกลับมาอยู่บ้านนะครับ
ครับ อ๋อเป็นงานประจำ
ก็เลยมาเลี้ยงควาย
อืม ครับ
อยู่บ้าน
โอเคแสดงว่าพี่งวนนี่เริ่มเลี้ยงควายมาประมาณ3 ปีเนาะ
ครับผม
เขามีความคิดจังไดครับที่ว่าออกจากงานประจำมาเลี้ยงควาย
คือผมว่า ผมเฮ็ดงานเนี่ย ผมเฮ็ดงานอยู่บริษัทนี่ผมว่า ในมื้อหนึ่งเราต้องกลับมาอยู่บ้านเกิดเจ้าของนะเพราะว่า
ครับ
เขาว่าเราเป็นเฮ็ดไปเรื่อยๆมันจะเป็นส่ำว่าเป็นลูกน้องเขาอะนะครับ
ครับ
ผมก็อยากว่าอยากหางานหยังที่ว่า มันเฮ็ดแล้วอยู่บ้านเราได้นะฮะ
อืม
ผมก็เลยว่ากลับมาอยู่บ้านเกิด มาดูแลพ่อแม่นำก็เลยมาหันมาเลี้ยงควายมาศึกษาเรื่องควายนะครับ
ครับก็คือว่าไงว่า
ก็เลยหันมาเลี้ยงควาย
คือเฮ็ดงานประจำมันต้องมีมื้อเกษียณเนาะแล้วก็มีจุดอิ่มโตประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ แม่นครับ ครับผม
วันนี้ท้ายสุดแล้วพี่มันก็อยากกลับมาอยู่บ้าน
ครับผม
อยู่บ้านเฮาก็สิเฮ็ดหยังเฮ็ดเกษตรเฮ็ดเลี้ยงสัตว์ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
โอเค วันนี้เฮามาเบิ่งพ่อพันธุ์ตัวนี้เนาะ
ครับผม
ครับอันนี้คือพ่อพันธุ์ประจำคอกเฮาเนาะพี่งวนเนาะ
ครับผม
เพิ่นชื่อหยังครับตัวนี้
จ้าวบารมีครับ
ชื่อบารมีเนาะ
ครับผม
ครับทรงโตคนงามแม่ครับเป็นลูกไผครับพี่งวน
ลูกพ่อเบิ้มครับ
เป็นลูกเบิ่มพันล้านเนาะ
เบิ้มพันล้านครับ
ครับสายแม่ล่ะครับพี่
แม่ก็เป็นแม่กระแตครับสายพ่อแบ่งก้าวเจริญนะครับ
ครับ โอเคก็คือโตบารมีนี่คือเป็นสายเบิ่มกับสายเก่าเจริญเนาะ
ครับผม
โอเคตอนนี้เพิ่นอายุจักปีแล้วครับพี่
อ่า 3 ปี 11 เดือนครับ
เกือบ4 ปีเนาะ
ครับผม
ฟันเต็มแล้วป่ะครับ
ฟันเต็มเต็มแล้วครับ
เต็มเต็มสี่คู่เนาะ
ครับผม
โอเคความสูงประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ความสูง160ครับ
160 บวกเนาะโอเค
บวกลบครับ ครับผม
ตอนนี้พี่วันได้เปิดทับให้พี่น้องเฮาบ่ครับตอนนี้
ตัวนี้ผมเปิดผสมจริงครับคือในราคาเกษตรกรครับ
ครับ
คือ1,500ครับ รับประกันจนติด
โอเคก็คือราคาเกษตรกรเฮาเลยบ้านเฮา1,500นะครับพี่น้อง
ครับผม
อันนี้เฮาต้องให้ตัวแม่เข้ามาหรือเฮามีออกไปบริการ
ผมมีรถบริการครับ
ครับ
หรือว่าขั้นเอาตัวแม่มากอะ
ก็ได้คือกันโอเคราคาคุยกันเนาะ
ได้คือกันครับ ราคาคุยกันครับ
โอเคครับเดี๋ยวพี่วันฝากเบอร์โทรอีกสักรอบนะครับ
ครับผมเบอร์ 081 ครับ
ครับ
3588574
โอเคอันนี้คือเบอร์พี่งวนเนาะถ้าใครสนใจอยากทับก็ติดต่อโทรเข้ามาคุยกันนะครับเนาะ
ครับผม ครับผม ครับผม
เบิ่งส่งโตบารมีเพิ่นเป็นลักษณะค่อยงามเลยครับเคยผ่านสนามประกวดบ่ครับ
ตัวนี้เคยไปสองสนามครับ
อ๋ออยู่ไสแน่ครับพี่
งานผู้ใส่ครับมัน
ครับ
เข้ารอบอยู่ครับ
ผู้ใส่อุบลเฮานี่เนาะ
ครับผมแล้วก็งานม.อุบลเพิ่นได้รางวัลมารางวัลที่5นะครับ
โอเคมาอุบลวางต้นปีนะครับเนาะต้นปี 67โอเคเดี๋ยวเอาไปเบิ่งความงามของเพิ่นเนาะพี่วันอธิบายความงามของเจ้าบารมีนะครับเอาแต่ทั้งหน้ามาเลยครับ
ครับผม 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 บารมีนี่คือหลายหลายคนมาเบิ่งนะครับเขาว่าเป็นควายนารอนะครับเจ้ารูปหล่อนะครับ
ครับผม
เขาให้ฉายาเพิ่นนะครับ
ตรงหนารอเขาใหญ่เนาะ
ครับผมแล้วก็คือเพิ่นเป็นสายเนื้อหนังนะครับ
ครับ
ถ่ายนี่เต็มเลยนะครับ คือผู้ใดมีแม่แบบว่าผอมๆถ่ายบ่เต็มนี่คือว่าบารมีนี่แก้ได้นะครับ
ครับ
เพราะว่ามีผลงานในคอกนะครับ
เบิ่งถ่าย
ครับ
เบิ่งหน้าตัดนะครับ
ครับผม โอ้มีผลงานนะ
ครับผมแล้วก็ลำตัวยาวนะครับ
ครับผม
นี่การยืนเพิ่น
นิสัยดีนะครับตัวนี้
ครับเชื่องเนาะครับเนาะ
ครับเชื่องนิสัยดี
การยืนเพิ่นมั่นคงดีนะครับ
ครับผม
ลำตัวยาวลึกครับ
ถ่ายเต็ม
ตอนนี้มาอยู่น้ำเฮาโดนแล้วบ่ครับพี่มัน
2 ปีกว่าๆครับ
อันนี้เป็นลูกคอกบ่ครับพี่หรือนำเขาครับ
ผมนำเขามาครับ
ไปเห็นเพิ่นตอนจักปีครับพี่
ผมไปเห็นตอนปี 8 เดือนครับ
มันปี8 เดือนเนาะ
ครับผม
ตอนนั้นลักษณะเพิ่นเป็นไงครับปี8 เดือน
ตอนนั้นคือว่าเนื้อหนังเพิ่นนี่เนื้อหนังนี่แน่นแห้งนะครับ
ก็คือเป็นงามมาแต่หน่อยแล้วเนาะพี่เนาะ
งามงาม งามมาแต่หน่อยครับ
โอเคที่มากเพิ่นก็เลยได้นำเขามาเนาะ
ครับเห็นแล้วนอนบ่หลับเลย
<laughs> ครับผมเป็นงามแต่หน่อยบางพี่น้องเพิ่นยืน
ครับผม
ใกล้กับตรงนะครับเนี่ย
ครับผม
ใกล้เสมอดี ตอนนี้มีผลงานในคอกแล้วบ่ครับพี่
มีผลงานนะครับ
โอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปฮะจะให้เบิ่งผลงานเพิ่นเนาะ
ครับผม
แต่ว่าพี่วันจะมีพ่อพันธุ์ดาวรุ่งอีกตัวหนึงที่ว่าอยากแต่งพี่น้องเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปติดตามเบิ่งพ่อพันธุ์ดาวรุ่งที่พี่วันอยากเปิดให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
ไปรับชมกันต่อไปครับ ครับพี่น้องเฮามาเบิ่งพ่อพันธุ์ดาวรุ่งในคอกพี่วันอีกตัวหนึงนะครับพี่วันครับพ่อพันธุ์ตัวนี้เพิ่นชื่อหยังครับ
ตัวนี้เพิ่นชื่อว่าเจ้าคุณทรัพย์ครับ
ขุนทรัพย์หรือขุมทรัพย์
คูณ
คูณทรัพย์เนาะเจ้าคูณทรัพย์นะครับ
ครับผม
ครับอันนี้พี่วันนำเขาหรือว่าเป็นลูกคอกเฮาครับพี่
เป็นลูกคอกตัวแรกครับ
อ๋อนี่คือเฮาบีดเองเลยเนาะ
ครับผม
บีดเองในคอกเลยแม่ก็อยู่นี่
แม่ก็อยู่นี่ครับ
อ๋อโอเคเพิ่นจักปีแล้วครับพี่
ปี 8 เดือนครับ
ปี8 เดือนเนาะครับ
ครับ
โอเค ปี 8 เดือน
ครับด้วยความสูงเพิ่นก็สูง147ครับ
ครับ
โอ้47บ่ขาดครับ
ความสูงมาดีครับเกือบ 150แล้วเพิ่นเป็นลูกไผครับพี่
ครับผม ครับ พ่อเพิ่นเป็นเจ้านินมังกร
นิลมังกร
ครับ แม่เพิ่นเป็นนิลมังกรเป็นลูกของพี่เอกบ้านสวนครับ
ก็คืออยู่อุทัยนะครับเนาะ
อุทัยครับ
อยู่ของฟาร์มของพี่เอกบ้านสวนนะครับ
ครับผม
ส่วนแม่ล่ะครับพี่
แม่เพิ่นเป็นเราเก่าของตะแกะลาดยาวครับ
ก็คือเขาไปนำเขามา
ครับ ผมไปลาดอำเภอลาดยาวนครสวรรค์มาเลยครับ
อ๋อก็คือนำแม่เพิ่นมาเนาะแต่แม่อยู่ในคอกเดี๋ยวเราจะไปถ่ายเบิ่งแม่เพิ่นนะครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
ตัวนี้คือพี่วันอยากแบ่งพี่น้องไปพัฒนาต่อเนาะเพราะมีพ่อพันธุ์อยู่แล้วตัวนี้
ครับผม ผมมีพ่อพันธุ์อยู่ ผมว่ามันสองตัวอย่างมันชนกันนะครับถ้ามันใหญ่มากผมว่าขั้นแบ่งออกไรก็
อ๋อ ครับ
ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ ผมก็จะเก็บตัวหนึ่งไว้นะ
โอเคกะงามอีหลีครับพี่น้องตัวจริงถ้าใครสนใจก็เขามาติดต่อครับทางพี่วันหรือโทรมาสอบถามได้อันนี้พี่วันเปิดแบ่งพี่น้องหลายปานใดครับ
ผมเปิดแบบแบ่งปันนะครับ คือว่า2 ขีด
2 ขีดเนาะ
ครับผม
โอเค อันนี้คือเฮาปั่นย่างสนามใดเนาะพี่วันเนาะ
ย่างได้ครับตัวนี้ครับ
โอเคยังฟันน้ำนมอยู่นะครับพี่น้อง
ครับผม
ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาคุยกับพี่วันเนาะราคาต่อรองก็ได้ครับมาเบิ่งตัวจริงก่อนครับงามอีหลีครับพี่วันฝากเบอร์โทรพี่น้องอีกสักรอบนะครับ
081 ครับ
ครับ
3588
ครับ
574
โอเคเดี๋ยวตากล้องเฮาเบิ่งรอบๆเดี๋ยวพาเพิ่นวนยางนิดนึงก็ได้ครับไปเบิ่งพี่น้องได้เห็นนะครับเห็นพ่อพันธุ์ดาวลุงนะครับพี่น้องพ่อเพิ่นเป็นสายลุงเพชรบ่ครับ
ครับผม
เจ้าคุ้มทรัพย์เป็นบ่ครับพ่อเพิ่น
พ่อเพิ่นนิลมังกรชื่อเพิ่นชื่อคูณทรัพย์
นิลมังกร อ๋อตัวนี้คือซื้อคูณทรัพย์
ครับ
พ่อคือนิลมังกรนิลมังกรนี่เป็นลูกของ
ลุงเพชรครับ
ลุงเพชรโอเคแสดงว่าตัวนี้คือร้านลุงเพชรนะครับ
ครับ ร้านลุงเพชร
โอเคสายอุทัยเลยครับผม
เสื่องครับตัวนี้
ครับ
อยู่ในคอนี่จับตั้งเลยคือจังการ์ตูนเลย
<laughs> เตี้ยเพิ่นห่อนครับพี่น้องอย่าเข้าคอกละไป่ะเดี๋ยวไปเบิ่งแม่เพิ่น
เดือบกัดขามัน
ครับ
ครับ นี่แม่เพิ่นครับน้อง
นี่ครับพี่น้องแม่ของเจ้าคูณทรัพย์เนาะพี่เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่ขวัญแนะนำแม่เพิ่นนิดนึงครับ อันนี้ได้มาได้ไสครับพี่
ตัวนี้แม่ชบาครับ ตัวนี้ผมนำเขามาจากอำเภอลาดยาวนะครับนครสวรรค์เป็นเราเก่าของตาแกลาดยาวนะครับ
อ๋อคือตอนที่พี่ขวัญศึกษาใหม่ๆกับไปศึกษาทางอุทัยเนาะ
ครับผมไปทั่วประเทศเลยครับ
ครับผม
ตัวนี้ไปได้มาจากอำเภอลาดยาวนครสวรรค์ครับ
ใช่เป็นเราเก่าของตะแกะ
ครับผม
นะครับก็คือแม่ตัวนี้คือเป็นแม่ของเจ้าคุณทรัพย์เมื่อกี้ที่เขาเปิดเมื่อกี้
ครับผม ครับผม
นะครับพี่น้องแม่เพิ่นมันยังติดแม่อยู่นะครับนี่อยู่ใกล้ๆกัน โอเคใครสนใจก็โทรเขามาคุยกับพี่งอนใดนะครับเขามาเบิ่งตัวจริงก่อนไปปั่นเดินสนามนะครับ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเบิ่งแม่พันธุ์กับผลงานเจ้าบารมีเนาะพี่งอนเนาะ
ครับผม
โอเคป่ะเดี๋ยวไปดูแม่พันธุ์ในคอกกันยังนะแม่ พี่น้องครับมาเบิ่งแม่พันธุ์ประจำคอกของพี่หวนครับอันนี้แม่บอกเนาะ
ครับผม
พี่หวนแนะนำแม่บอกตัวนี้นะครับเป็นชื่อหยังครับ
ครับ แม่นี่คือแม่ ใบทองครับ
แม่ใบทองเนาะ
ครับ
เป็นสายใดครับ
ใบทองเป็นลูกของทองใบครับ
ครับ
แล้วก็แม่เพิ่นเป็นสายไอ้ปานสุรินทร์
โอเคพ่อคือทองใบ
ครับ
นะครับส่วนแม่คือสายปานสุรินทร์เนาะ
ครับผม
โอเคตอนนี้เพิ่นอายุจักปีแล้วครับ
อายุ3 ปีกว่าครับ
ประมาณ3 ปีกว่าเนาะ
ครับ
แขวยังบ่เต็ม
ยังบ่เต็มครับ
โอเคเพิ่นมีลูกแล้วตัวหนึ่งเนาะ
มีลูก เป็นลูกสาวตัวแรกครับ
ครับ
กับลูกพ่อไอ้เจ้าบารมีครับ
โอเคคือพ่อพันธุ์ประจำคอกเข้านี่เนาะ
ครับผม
โอเค ตัวนะครับเขียนมันความสูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้150บวกลบครับ
150บวกเนาะ
ครับ
เคยผ่านสนามประกวดบ่ครับพี่
ตัวนี้ไป3สนามได้รางวัลทั้ง3สนามครับ
โอ้ตัวนี้
ล่าสุดนี่คือได้รางวัลที่1อยู่ม.อุบลครับ
ครับอันคือรางวัลสูงสุดคือรางวัลที่หนึ่งอยู่งานมอบลเนาะตอนต้นปี
ครับผม ครับผม
โอเคตอนนี้ก็มีโครงการจะเดินสนามต่อบ่ครับหรือเก็บ
ตัวนี้พักเป็นแม่บอกเหรอครับ
อ๋อโอเคพักเป็นแม่บอกแล้วเนาะ
ครับผม
ผลิตลูกแล้วต่อไป
ครับผม
เพิ่นความสูงประมาณ150แม่นบ่พี่
150บ่ขาดครับตัวนี้
ครับเนื้อโตเพิ่นดีเนาะพี่เนาะ
ครับผมตัวนี้คือว่าลูกเพิ่นกินนมเนี่ยครับ
มีลักษณะคือ ครับ
มันก็เลยแบบว่าดูผอมๆเนี่ยนะครับ
นี่ขนาดพร้อมนะครับพี่น้องยังงามอยู่ครับ เนื้อหนังนี่ ดีแห้ง ได้ความยาวนะครับเป็นความยาว ระบบข่าวใหญ่นะครับ โอเคนี่คือแม่บอกของพี่หวนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานเพิ่นนิดนึงครับพี่หวน ครับอันนี้ลูกตัวแรกเนาะ
ครับผม
ครับ ลูกสาว
ลูกสาวครับ
ครับตั้งเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้3 เดือนครับ
3 เดือนก็คือลูกแม่นี่เนาะ
ครับผม
ครับพ่อพันธุ์ของเฮาบารมีนะครับ
ครับเจ้าบารมีครับตัวนี้เป็นลูกสาว
ลักษณะเพิ่นถ่ายทอดพันธุกรรมออกมาเป็น พี่หวนว่าจังใดเนี่ยครับ
ตัวนี้ผมว่า มันสูงดีครับสูงแล้วก็
ครับ
ถ่ายเต็มครับเนื้อหนัง
คือมาทั้งความสูงแล้วก็เนื้อหนังเนาะ
ครับผม
ครับพ่อก็สายเบิ่มอยู่แล้ว
ครับผม
แม่ก็โตหนาลึก
ครับผม
ลูกออกมากันสิครับพี่น้อง
ครับเชื่องครับตัวนี้
งามนะครับนี่ขนาดผมมาใหม่ยังจับได้เลยครับพี่น้อง พันธุกรรมเพิ่นนะครับ
ครับผม
เนื้อหนังดีถ่ายเต็มเลยครับ กับสายประกวดอีกตัวหนึ่งตามแม่
หัวเบาครับตัวนี้
อันนี้ครับมีถ้ามีคนมักพี่หวนพ่อแบ่งพี่น้องได้บ่ครับนี่
ก็แบ่งทุกตัวครับก็คือว่า
บ่เปิดได้เนาะ
ครับผม
โอเคแต่ว่าก็ให้เขามาคุยกันโอเคพี่หวนฝากเบอร์พี่น้องอีกสักรอบนะครับ
กลับมาคุยกัน 081ครับ
ครับ
3588
ครับผม
574
โอเคถ้าใครสนใจก็โทรมาหาพี่หวนหรือเขามาชมตัวจริงนะครับเด้อ
ครับผม
ป่าเดี๋ยวเราไปเบิ่งแม่บอกอีกโตครับผม
ครับผม
ไป ครับพี่น้องครับมาเบิ่งแม่บอกอีกตัวหนึ่งของพี่หงวนนะครับในคอกนะครับ
ครับผม
พี่หงวนครับแม่นี่เพิ่นชื่อหยังครับ
แม่นี่เพิ่นชื่อว่าแม่ชมพู่ครับ
แม่ชมพู่เนาะ
ครับผมเป็นสายเพชรอุดรครับ
ก็คือเป็นสายเพชรอุดรเนาะ
ครับผม
โอเคอันนี้อายุเพิ่นพ่อประมาณไหนบ่ครับพี่
ประมาณ7 ปีนะครับ
ประมาณ7 ปีเนาะให้ลูกจักโตแล้วครับพี่
ครับ ลูกสามตัวครับ
สามตัวอยู่คอกห้าเบิดบ่ครับ
สองตัวอยู่คอกครับ
ครับนี่แบ่งไปแล้วเนาะตัวหนึ่ง
ครับผม
โอเคเพิ่นความสูงเท่าไหร่ครับพี่
146ครับ
146
ครับ146บ่ขาดครับ
ครับ นี่ก็เป็นแม่บอกอีกตัวหนึ่งที่เป็นวันเก็บไว้พัฒนาเนาะ
ครับผม
ครับ ตอนนี้ครับมีผลงานให้เบิ่งครับพี่น้อง
ครับผม
อีกตัวหนึ่งมาตากล้องมาเบิ่งลูกเพิ่นนี่ครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูกของ
แม่ชมพู่ครับ
แม่ชมพู่เนาะ
พ่อเพิ่นเป็นพ่อเงินดีครับ
ครับ พ่อก็คือเงินดี
ครับผม
เงินดีเป็นสายเงินอุทัยเนาะ
ครับผม
สายเงินอุทัยบวกกับเพชรอุดร
ครับผม
ครับพี่น้องเนื้อหนังดีแห้งเดี๋ยววนให้พี่น้องเบิ่งนะครับเป็นจักปีครับตัวนี้
ตัวนี้ปี6 เดือนครับ
ปี6 เดือนปีเคิงนะครับ
ครับผม
แต่ว่าเนื้อหนังดีแห้งครับพี่น้องงามแห้งครับโอเคเพิ่นก็มีลูกอีกตัวหนึ่งเนาะแต่ว่ายังหน่อยอยู่เพิ่นยังตื่นๆบ่ได้สนเข้า
ครับ ครับผม ยังให้สนเข้าครับตอนนั้นเพิ่ง4 เดือนครับ
ตัวนั้นคือน้องตัวนี้เนาะ
ครับผม
ของลูกแม่ชมพู่ครับครับพี่น้องพี่น้องครับถ้าพี่น้องมักนำนี่แบ่งได้อยู่เนาะพี่เนาะ
แบ่งได้ครับ ก็คือว่ามาสนใจกับมาชมกันในคอกครับ
ครับก็ไปอยากได้นะครับพี่น้องตัวจริงงามแห้งทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแต่โทรหาพี่งวันได้พี่งวันฝากเบอร์อีกจักรอบนะครับพี่
081ครับ
ครับ
3588574
โอเคอ่ะพี่วันมีแม่บอกจะโชว์อีกเนาะตัวหนึงเนาะโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งแม่พันธุ์ตัวต่อไปครับพี่น้องพี่น้องครับเฮามาเบิ่งลูกของแม่ชมพู่อีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวหน่อยเนาะตัวล่าสุดของเพิ่น
ครับผมครับ ครับ
นะครับตัวนี้เป็นตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
เป็นตัวแม่ครับ
ตัวแม่เนาะ
ครับผม
แสดงว่าแม่นี่ให้แต่ตัวแม่
ครับผม
สายนี้เพิ่นให้ตัวแม่สามตัวเลยบ่ครับ
ครับ ครับครับผม
ทั้งสามตัวเนาะอันนี้ลูกพ่อใดครับพี่
ลูกของแม่ชมพู่กับไอ้พ่อบารมีครับ
โอเคก็คือเป็นลูกของพ่อพันธุ์ในคอกเขาเนาะ
ครับผม
นี่เนื้อหนังดีแห้งครับพี่น้อง
ตัวนี้ผมบีดเองเลยครับ
บีดเองในคอกจักเดือนครับพี่
ตัวนี้4 เดือนครับ
4 เดือนผลงานเพิ่นโอเค
ครับ
ลูกบารมีเนี่ยให้เนื้อหนังดีครับพี่น้องไปสนใจทับก็โทรหาพี่งวนนะครับเด้อพี่น้องครับมาเบิ่งอนาคตแม่บอกอีกตัวหนึ่งของพี่งวนนะครับ
ครับผม
พี่งวนตัวนี้เขาบีดเองหรือนำเข้าครับพี่
ตัวนี้นำเข้ามาครับ
นำเข้ามาเนาะ
ครับผม
ตอนนี้เพิ่นอายุเท่าไหร่แล้วครับพี่
ปี11 เดือนครับ
ยังบ่ถึง2 ปีเนาะ
ครับผม
ยังเป็นสาวฟันน้ำนมอยู่
ครับผม
เพิ่นเป็นสายใดครับพี่
ตัวนี้พ่อเพิ่นเป็นยกจูเนียร์ครับ
ยกจูเนียร์อยู่กับพี่สมเกียรติ
ครับผม
ครับ
ตัวนี้
แม่ล่ะครับ
แม่นี่เป็นแม่แบบเขาพามานะครับ แม่
สายไฮบริดบ่ครับพี่
ครับผมสายไฮบริด
อ๋อโอเคแม่เป็นสายไฮบริด
ครับผม
ครับใส่ครับสายใบยกเนาะ
ครับผม
ยกจูเนียร์คือลูกใบยก
ครับมันก็ได้เรื่องของเนื้อหนังกับโครงสร้างกระดูกครับพวกเล็บใหญ่เลยตัวนี้ครับ
ครับ โอเคก็คือเป้าหมายพี่งวนก็คือจะนำมาเป็นแม่บอกเนาะ
จริงๆแล้วผมว่าจะไม่เป็นแม่บอกครับ แต่ว่าคันมีผู้ใดสนใจนะครับผมก็เปิดแบ่งครับ
ครับ ครับ โอเคพี่น้อง
กลับมาคุยกันที่หน้าคอกครับ
พี่น้องเพิ่นเปิดทุกตัวนะครับ แต่ว่าอยากให้มาชมตัวจริงครับพี่น้องมันจึงจะเห็นความงามของแต่ละตัวนำตัวนี้ก็เปิดด้วยกัน แต่ว่าให้เขามาคุยกันนะครับพี่น้อง
ครับผม
พี่น้องฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับ
081 ครับ
ครับผม
3588
3588
574
โอเค574เนาะ
ครับผม
โอเคมื้อนี้ก็สิได้ ลาพี่หวนกับพี่น้องนะครับ ไปจากคลิปนี้นะพี่น้องเด้อยังไงก็ฝากติดตามพี่สงวนสงวนฟาร์มแล้วก็ พ่อพันธุ์คือเฮาเจ้าบารมีเนาะ
ครับผม
นี่ก็ทับให้พี่น้องแถวโซนวารินหรือไกลๆก็โทรมาคุยกัน
ครับผม
สามารถออกนอกพื้นที่ได้
ครับผม
เดี๋ยวพี่หวนฝากที่ตั้งให้อีกสักรอบนะครับ
อยู่บ้านคำขวางครับ
ครับ
ตำบลคำขวาง
ครับผม
อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีครับ
บนเนาะ โอเคมี Google search ได้เลย
ครับผม
โอเคเป็นสงวนฟาร์มนะพี่เนาะ
สงวนฟาร์มควายงามบ้านคำขวางครับ
โอเค search Google ได้นะครับพี่ น้อง
search Google มาได้ครับ
เดี๋ยวฝากเบอร์โทรอีกสักรอบนะครับพี่
081
ครับ
3588
ครับ
574
โอเคคลิปนี้เราลาไปก่อนเนาะพี่งอนเนาะครับขอบคุณในไลน์ครับสวัสดีครับพี่
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอเค
สำหรับวันนี้ก็จบคลิป กันแล้วนะครับ ก็
ลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บาย